นางน่ารักทุกคนความกวนแม่อะเออชวนแม่ร้องเพลงจ้าชิลมากไม่ไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้เลยเนาะน้องปายกับแม่ ชวนแม่ร้องเพลงดีดกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยชิลๆแม่ก็แบบสายฮาอยู่นะ แม่ก็ shot feel อยู่เรื่อย <laughs> แม่ชอบ shot feel อ่ะ ใดๆเนาะธนดลก็น้องไม่ได้อัปเดตสองสามวันเนี่ยทุกคน เอฟ ซี คิดถึง แอคปั่นมันก็บอกว่าอยู่กับเมียนู่นนี่นั่น ผู้จัดการเขาก็สวนทันทีจ้า ตอนผู้จัดการไลฟ์แอคปั่นมันก็เข้าไป ผู้จัดการเขาก็แบบแหม ปั่นไม่ดูตามาตาเรือเนาะคนที่ปั่นด้วยเขามีผัวแล้วจ้า อุ้ย ยิ่งกว่าแก้วร้าวอะล่วงลงไป แทบจะเก็บขึ้นมาประกอบกันไม่ได้อะแตกขนาดนั้นเลย เออ ปั่นไม่ดูตามาตาเรือเนอะน้องก็อัปเดตแล้ว วันนี้เธอไปทำหน้าจ้า ธนดลน่ะ เธอไปเสริมหล่อก่อนขึ้นดอย
ขอเพียงแค่คนหนึ่งจะคิดถึงและคอยห่วงใยพอ
<laughs>
เพราะว่าไม่มีค่าร้องเพลงแม่ก็ไม่ร้องเอาเงินตั้ง
เอาเดี๋ยวจ่ายค่าร้องเพลงให้อยู่ยี่สิบบาท
เบื่อ
หนูขอเพลงตามงานวัดก็ยี่สิบบาท
วันนี้
โอ้ย เอากำลังใจ
ตัง คีย์สูง
เอากำลังใจ จากใครหนอ
รถเนี่ยยังไม่ยังยังไม่ได้เอาไปเข็นกลับใช่ไหม
ยัง
ส่งผ้าไปไว้ข้างล่างก่อนนะ
ก็ลงไปเอาไปให้ ในวันที่โลกรักความหวังให้วาดแม่ชอบร้องเพลงอะไรอีกที่มันไม่ต้องสูงอะคอร์ดเพลง ใจสั่งมาเหรอ ขึ้นขึ้นแม่ร้องขึ้นให้ฟังหน่อยสิ
มันเป็นยังไงขึ้นลมได้อยู่
เออ ลมได้อยู่ มีลมได้อยู่
แม่ไม่ชอบร้องดีดใส่กีตาร์ถ้าคนไหนไม่ดีดเพลงมืออาชีพ
อ้าว <laughs> นี่ก็ดีดมืออาชีพนะเนี่ย
เพื่อซัก
คีย์ไหน Original key
ตายอรไทย
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาจะมาให้ใจฉันลมเอ้ยลมเจ้านั้นเอาผิด คีย์นี้ได้ไหม เอาทำไมไหม เอา one two three
ไม่ร้องไม่ร้อง
เฮ้ยใครส่งอันดับหนึ่งเลยขอบคุณพี่จอยครับโอ้มาแพ็กเกจคู่เลย
เอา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 
พี่จอยกับพี่พอขอบคุณนะครับขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจ ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านขึ้นพบแล้วกับสัมผัส กับการแสดง
ถ่ายรูป
ป่ะ
ส่งผ้าส่งเสื้อซัก
เอาไม่ใช่ป่ะ
โอ้ยคนยิ่งงานยุ่ง
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด พา มองไม่เห็นเหรอ
เออ
เอา
มีเพลงอะไรบ้าง
one two
ขึ้นตรงไหนมาล่ะเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่มีนี่มีลมเมยลมเจ้าผ่านพัด
นี่แม่ ไม่ นี่ เอาแว่นมาใส่ต่อไป
หนึ่งสองสามเอาดี เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่มีจังหวะขึ้น
ลมเอ่ยลม
ขึ้นไปนู่น
เอาเอาเอาเดี๋ยวส่งให้อะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อุ้ยใครส่งให้พี่ตุ๊กตาขอบคุณครับพี่ตุ๊กตา ขอบคุณนะครับอยู่ดีมีแฮง
โอ้ยมันเป็นคีย์ที่แบบ
I miss you
ว่าร้องยากมากมันเป็นคีย์อะไรไม่รู้
เอาเดี๋ยวขึ้นให้ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด
ไม่ไม่
พาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเท่านั้นก็ผ่านเธอผ่านไป มาดิ
คีย์ของใครเลย
มันไม่มีคีย์ของใครหรอก มันเป็นคีย์ที่มันดีดง่าย
ลมไม่ลม
เอา ลม ยิบวิว thank you ต่างตั้งมาลำกรสวัสดีสวีดัต ไม่เล่น
ตึงตั้งร้องเพลงเหรอ
ไม่ร้องละ
ตึงตั้งต้องร้องเพลง ลมเมยลมเจ้าผ่านพัด
เพื่อจะทำนะเจอฉัน แมนยูชนะแล้วนะครับครับสวัสดีครับเด็กผีครับ
อ๋อแม่ว่ารู้ว่าโทรศัพท์มาทำอะไร
มาถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายตะกร้าผ้า
คิดถึงทุกคนนะครับ Nice to meet you too มิมมิมมอมมอมมิมมอมมิมมอมมิงงงงงยงยิงงงกิงงเจ๊กิ๊บขอบคุณครับ อ้อมจอรอแม่ว่าจอรอย่อมาจากอะไร
จอรอไม่รู้
อ้อม จอรอย่อมาจากอะไรหนึ่งสองสาม
ตายแล้วเงินแม่ทำไมออกจากบัญชีเยอะขนาดนี้
ก็แม่เมื่อวานแม่เลี้ยงตีน้อยวง
ไม่เกี่ยวกันวันนี้แม่ไปจ่ายเงิน รวยเว้ย มาคืนเลย
วันนี้ยายทวดไม่ดูแลนิชาเหรอจ๊ะ
นิชาไม่ขายของเหรอ
นิชาทำไมต้องเอาเด็กมาขายของด้วยทำไมทำเหมือนเติงตั้งมาลำกรแบบนี้ เติงตั้งก็เอาเด็กมาขายของนะ ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้
ก็นิชาต้องกินนมไหมทุกคนต้องเลี้ยงนิชาช่วยกันเพราะว่า
เอ้านิชาไม่กินนมแม่เหรอ
ไม่นิชาไม่ได้กินนมแม่
ก็เลี้ยงหนองโพสิ วัวแดงอ่ะ
โอ้ยเขายังเล็กอยู่กินไม่ได้
กินได้
อันนั้นแหละคือผลงานของแม่นั่นแหละ
ผลงานเลย
ต้องเลี้ยงช่วยกัน ผลประกอบการแม่ส่งเรียนหนังสือได้นิชามานั่นแหละ
<laughs> นี่ชาขี้แตกแม่เขาบอก
<laughs> เหรอ ทำไมไม่ช่วยกันเก็บบ้าง
เออก็ดีละไอ้ตาเลี้ยงบ้าง วันนี้หล่อใส่ไข่หล่อใส่ใจนะบ๊ะจ๊ะ น้องๆ ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆนะครับที่มาหาพี่ในวันนี้นะครับ แม่คิดว่า ถ้าเราไปเหนือมันจะหนาวขนาดไหน
ก็ดูในเอ่อ
กรมอุตุ
ไม่ไปดูในไอไอไออากาศ
เฮ้ยมันมีกระเป๋าย่ามที่หนูสะพายมาจากบนดอยอะ เห็นมันผ่านไหม อยู่ในกระเป๋าช่องแรกมีนะ โอ้ยยังไงอยู่นั่นซื้อลอตเตอรี่ เป็นเลขที่จับได้อยู่ที่ วัด เชียงใหม่หนาว จังหวัดตากหนาวแล้ว มาตากอย่าลืม
น้องปาย
เบาะรองนอนให้แม่เบนด้วยนะ
น้องปาย
อะไร
แม่กำลังเปิดโฟนว่าจะพิมพ์มันขึ้นบอกนุช